ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง channel ของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตประเด็นของทางด้านไทยลีกเลยครับหรือแม้แต่ประเด็นของทีมชาติไทยเลยครับกับประจำวันที่ สิบหก เดือนมกราคมเลยครับของช่วงแรกวันนี้เลยครับโดยก่อนอื่นครับต้องขอความร่วมมือทุกท่านกันหน่อยเลยครับเข้าไปกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับทะยานให้ก้าวไกลที่สุด สองหมื่น ผู้ติดตามภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้แหละครับประเด็นแรกของวันนี้ครับจับมือคู่ไปพร้อมกันเลยครับสำหรับทางฝั่งของโค้ชอ้นและโค้ชง้วนเลยครับมาเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของโค้ชอ้นกันซะก่อนเลยครับไปจริงครับไม่มี return อีกอย่างแน่นอนเลยครับเป็นคำรบที่สองแล้วเลยครับสำหรับทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนของการท่าเรือ เอฟซีได้ประกาศครับยุติบทบาทจากการทำหน้าที่ head coach เลยครับเพื่อที่จะรับผิดชอบต่อผลงานของทีมที่ไม่ดีครับหลังเกมที่ล่าสุดเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อขอนแก่นยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งในศึกไทยลีกนัดที่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์นั้นครับได้เข้ามาพบกับประธานสโมสรครับอย่างคุณเฉลิมโชคลำซำเลยครับและผู้บริหารของทีมทันทีครับที่จบเกมเปิดบ้านแพ้ต่อทีมท้ายตารางครับอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดในศึกไทยลีกวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับโดยได้ขอยุติบทบาทหัวหน้าผู้ฝึกสอนเลยครับเพื่อแสดงความรับผิดชอบต่อผลงานครับก่อนที่บอร์ดบริหารนั้นครับจะอนุมัติตามที่โค้ชอ้นแสดงเจตนาจำนนด้วยตนเองเลยครับเนื่องด้วยผลงานช่วงหลังของการท่าเรือ เอฟซีครับเปิดในเลกที่สองที่ผ่านมาครับก็ถือว่าไม่ค่อยดีนักจากการแพ้ถึงสองเกมติดครับเริ่มจากบุกไปแพ้สโมสรสิงห์เชียงรายหนึ่งประตูต่อศูนย์และล่าสุดครับเมื่อคืนที่ผ่านมาครับเปิดบ้านแพ้คาบ้านเลยครับให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดสองประตูต่อหนึ่งด้วยกันเลยครับแต่ซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของโค้ชอ้นรังสรรค์นั้นครับผู้สื่อของทีมยังเปิดเผยอีกเลยครับว่าวันนี้ครับผมอยากถือโอกาสเข้ามาลาท่านประธานสโมสรเฉลิมโชคลำซำและผู้บริหารด้วยตนเองเพื่อแสดงความรับผิดชอบกับผลงานที่เกิดขึ้นผมขอขอบคุณครับผู้บริหารสโมสรครับที่ให้การสนับสนุนโดยดีมาโดยตลอดแต่จากผลงานที่ไม่เป็นไปตามเป้าหมายครับโดยเฉพาะสองเกมหลังสุดผมจึงตัดสินใจครับขอยุติการทำหน้าที่นี้ด้วยตนเองรวมถึงผมอยากกล่าวขอขอบคุณครับไปยังท่านอดีตประธานอย่างทางด้านคุณนวลพรรณ ล่ำซำเช่นกันในฐานะคนที่ให้โอกาสผมเข้ามาที่นี่สุดท้ายครับผมขออวยพรครับให้สโมสรแห่งนี้ครับโชคดีและประสบความสำเร็จในอนาคตสิ่งที่สำคัญครับผมอยากขอขอบคุณเลยครับแฟนบอลของการท่าเรือ เอฟซีที่คอยเชียร์ครับและเป็นกำลังใจให้กับผมตลอดไปเลยครับส่วนขณะที่อีกหนึ่งคนครับลาออกเช่นกันเลยครับอย่างทางฝั่งของโค้ชง้วนเลยครับหรือคุณสุรชัยเลยครับผลงานไม่ดีเช่นกันเลยครับได้ประกาศอำลาเก้าอี้เฮดโค้ชของบีจีปทุมเลยครับหลังเกมพ่ายต่อคาลังเลยครับกับราชบุรี เอฟซีเลยครับไปถึงสองประตูหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับก็ต้องรอการแถลงอย่างเป็นทางการจากสโมสรอีกครั้งนั่นเองนะครับข่าวสารต่อไปครับยังอยู่ที่ทางฝั่งของตลาดการท่าเรือ เอฟซีครับแต่เป็นตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับอย่างทางฝั่งของ Official เลยครับเมื่อทางฝั่งของการท่าเรือ เอฟซีนั้นครับได้ประกาศยืนยันในการคว้าตัวอานนท์อมรเลิศศักดิ์เลยครับในลุคดีกรีทีมชาติไทยจากสโมสรแบงคอกเลยครับเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการในช่วงเลกที่สองนี้ครับภายใต้สัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้เลยครับ โดยซึ่งก็ถือว่าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นครับก็ได้เดินทางมาที่แพทสเตเดียมอีกด้วยนะครับเพื่อที่จะเข้ามาชมเกมที่เปิดบ้านพ่ายต่อขอนแก่นครับสองประตูต่อหนึ่งในเมื่อคืนที่ผ่านมาครับก่อนที่ถูกสโมสรนั้นครับส่งชื่อขึ้นทะเบียนนัดแรกเลยเลยครับตั้งแต่เกมที่จะบุกออกไปเยือนสุโขทัย เอฟซี ในนัดข้างหน้านี้เลยครับในศึกไทยลีกวันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับและซึ่งสำหรับทางฝั่งของทางด้านอานนท์นั้นครับนับว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เลยครับในแนวรุกครับเมื่อเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกปีกขวาและปีกซ้ายครับโดยเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์เลยครับก่อนที่จะมีโอกาสลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่จากนั้นครับได้ย้ายเข้าไปค้าแข่งกับหลายสโมสรชั้นนำในประเทศไทยเลยครับไล่ตั้งแต่ บี จี ปทุม ราชบุรี เอฟ ซี หรือแม้แต่แบงคอกเลยครับรวมถึงยังมีประสบการณ์ครับเคยคว้าแชมป์ไทยลีกมาแล้วสองสมัยรวมกับบุรีรัมย์ครับในฤดูกาล สองพันสิบห้า และฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ส่วนเทนัดในนามทีมชาติไทยนั้นครับทางฝั่งของอานนท์อมรเลิศศักดิ์เลยครับเป็นอดีตเพื่อนร่วมรุ่นในยูสิบเก้าปีครับชุดเดียวกับเจ้ายิมวรชิตกันศรีบำเพ็ญเลยครับก่อนที่จะมีโอกาสขึ้นสู่ชุดยูยี่สิบสามปีและก็เคยติดทีมชาติไทยครับชุดใหญ่มาแล้วเช่นกันทั้งในยุคของทางฝั่งของมิโลวานรายวัฒน์และอากิระนิชิโนะนั่นเองเลยครับข่าวสารต่อไปครับยังอยู่กันที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลเลยครับไปต่อที่ทางฝั่งของทัพมานินมังกรระยอง เอฟซี เลยครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของพุทธินันท์วรรณศรีครับแบ็คขวาจากแบงคอกยูไนเต็ดเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับ โดยสำหรับทางฝั่งของทางด้านเจ้าอ้อนหรือพุทธินันท์นั้นครับในวัย สามสิบสอง ปีครับเคยเล่นฟุตบอลกับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเลยครับก่อนจะย้ายเข้าไปอาชีพการค้าแข่งครับกับตั้งแต่สโมสรชลบุรี เอฟซี อาร์มี่ยูไนเต็ดสุพรรณบุรี เอฟซี และแบงคอกยูไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดส่วนสำหรับทางฝั่งของพุทธินันท์วรรณศรีนั้นครับก็ถือว่าเป็นนักเตะคนที่ห้าแล้วเลยครับของระยอง เอฟซี ที่ได้เสริมทัพเข้ามาในช่วงเลกที่สองของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ นี้แหละครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับจากนั้นเราไปเก็บตกกันที่ประเด็นตลาดซื้อขายของเมืองไทยลีกเลยครับอย่างไทยลีกสองอย่างทัพมังกรแดนใต้นครศรียูไนเต็ดครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของอัครวิทย์เสมารัมครับเบ็กซ้ายจากสโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ดเข้ามาช่วยทีมครับรายการลุยศึกไทยลีกสองในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ เลยครับและสำหรับแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนั้นครับเคยผ่านการค้าแข่งให้กับหลายสโมสรเลยครับไล่ตั้งแต่เมืองกาญยูไนเต็ดกระบี่ เอฟซี ลุยซิตี้ไอไรตรัง เอฟซี สุราษฎร์ธานีซิตี้นครศรียูไนเต็ดสงขลา เอฟซี เอ็ม เอส นครศรีซิตี้สุพรรณบุรี เอฟซี ครั้งและล่าสุดกับศรีสะเกษยูไนเต็ดนั่นเองเลยครับซึ่งการกลับมาของทางด้านเจ้าเบนนั้นครับถือเป็นการหวนคืนรังมังกรแดนใต้ครั้งเลยครับหลังจากเจ้าตัวนั้นครับเล่นให้กับนครศรียูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันสิบเก้า ในฤดูกาลครับก็ลงเล่นให้กับลีกรองไปทั้งสิ้นสามสิบเจ็ดนัดเลยครับก่อนที่จะย้ายเข้าไปสีเสื้อร่วมทัพมังกรแดนใต้อีกครั้งนั่นเองเลยครับจากนั้นครับเราไปต่อที่อีกหนึ่งทีมเลยครับอย่างทางฝั่งของสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีเลยครับทัพมังกรรุ่งเงินนั้นครับได้ปิดดีลสองแข้งจากทัพปราสาทสายฟ้าเข้าร่วมทัพในช่วงเลกที่สองนี้แหละครับโดยทางฝั่งของสโมสรโปลิศ เทโร เอฟซีนั้นครับได้ประกาศคว้าตัวทางฝั่งของรัฐภูมิผ่านกระจรเลยครับและทางฝั่งของภูมินทร์วิลเลียมบรูซจากสโมสรบุรีรัมย์ครับเข้าร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจากเป็นทางการเลยครับโดยเราไปเริ่มต้นที่คนแรกกันก่อนครับอย่างทางฝั่งของเจ้าฟิล์มรัฐภูมิพานกระจรนั้นครับอายุแค่สิบแปดปีเลยครับเล่นในตำแหน่งกองกลางครับเคยได้ เอ็ม วี พี จากฟุตบอล King Power เลยครับในปี สองพันสิบเก้า ปัจจุบันครับเจ้าฟิล์มนั้นครับก็มีชื่อติดทีมชาติไทยเลยครับในชุดยู ยี่สิบ ปี ที่จะได้ไปชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศจีน ส่วนคนที่สองครับอย่างทางฝั่งของวิลเลียมหรือภูมินวิลเลียมบรูซเลยครับลูกครึ่งไทยเนเธอร์แลนด์อายุแค่ ยี่สิบสอง ปีเลยครับส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรเลยครับและในตำแหน่งกองหลังเลยครับโดยวิลเลียมนั้นครับเคยผ่านการลงเล่นให้กับสโมสรอย่างทางด้านพรามแบงคอกและขอนแก่นยูไนเต็ดมาแล้วอีกด้วยแหละครับจากนั้นครับเราไปปิดท้ายที่ประเด็นของทางด้านไทยลีกสามเลยครับตลาดซื้อขายของทางฝั่งของเงือกสมิลาเลยครับหรือสงขลา เอฟซีครับได้ประกาศเปิดตัวทางฝั่งของณัฐดนัย มัคคราชเลยครับปีกริมเส้นจากชัยนาทฮอร์นบิลเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเลยครับโดยสับทางฝั่งของทางด้านเจ้าเพชรนั้นครับในวัย ยี่สิบแปด ปีเลยครับหรือณัฐดนัยนั้นครับเคยค้าแข้งรายตั้งแต่ลูกอีสาน เอฟซี นนทบุรี เอฟซี แอร์ฟอร์สโรบินสัน เอฟซี แกรนด์อันดามันและนองยูไนเต็ดนครศรียูไนเต็ด เอ็ม เอส นครศรีซิตี้และล่าสุดกับชัยนาทฮอร์นบิลนะครับซึ่งทางฝั่งของณัฐดนัย มัคคราชนั้นครับก็จะสอมเซิร์ฟลีกยี่สิบสามเลยครับลงสนามให้กับสงขลา เอฟซี ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในช่วงเลกที่สองเป็นต้นไปนี้เลยครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ